ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ จะจ่ายเงินสดหรือว่าสแกนจ่ายดีครับ
คนกันเองทั้งนั้นฉันกับเพื่อนอ่ะก็มากินทุกวันลงไว้บัญชีเดิมนะ
เดี๋ยวสิครับร้านผมก็เป็นแค่ร้านเล็กๆคุณมาลงบัญชีไว้ตั้งหลายครั้งแล้วรวมๆกันมันก็เกือบหมื่นแล้วนะครับ แล้วแบบเนี้ยเมื่อไหร่คุณจะจ่ายล่ะครับ
พูดแบบนี้หมายความว่าไง คิดว่าพวกฉันจะเบี้ยวเหรอฮะ นายก็รู้นี่ว่าฉันกับเนยรู้จักกันมาตั้งนานแล้วนับถือกันแบบพี่น้องอีกแค่ค่ากับข้าวนิดๆหน่อยๆเลี้ยงไม่ได้เหรอและอีกอย่างนะฉันอะเป็นคนพาเพื่อนที่ทำงานอะมาอุดหนุนด้วยซ้ำ
แต่นี่คุณเล่นมากินฟรีแบบนี้ทุกวันผมกับเนยก็ไม่ไหวหรอกนะครับทุกวันเนี้ย ร้านเราก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำ
เฮดไม่เอาน่ะเดี๋ยวฉันจัดการเอง ขอโทษด้วยนะเฟอร์ที่เสียมารยาทอะ ค่าอาหารทั้งหมดเดี๋ยวฉันลงบิลไว้ก่อนก็ได้ ไว้เธอมีเมื่อไหร่อะค่อยมาจ่ายก็ได้นะ
เนย
ไว้โอกาสหน้ามาใหม่นะเฟอร์
เนยนี่คุณจะบ้าไปแล้วเหรอให้คนพวกนั้นมากินฟรีอยู่ได้อะทุกวันเนี้ยร้านเราก็แทบจะไม่ได้อะไรอยู่แล้วเปิดร้านแบบเนี้ยจะเปิดไปทำไมเปลืองแรงเปล่า
ช่างมันเถอะเฮด ฉันกับเฟอร์เราก็โตมาด้วยกันก็เหมือนเป็นพี่น้องกันนั่นแหละ คุณอย่าคิดมากสิ
เอะอะอะไรก็พี่น้องพี่น้องพี่น้องกันอ่ะมันก็ต้องสนับสนุนกันสิทำแบบเนี้ยมันไม่เรียกว่าพี่น้องกันหรอกนะ เอ้า อะไรวะ
คุณอาร์ตมาได้ไงคะเนี่ย นั่งก่อนนะคะ
คุณจะมาทำไมไม่บอกพวกเราก่อนล่ะครับ
เดี๋ยวนี้จะไปไหนมาไหนฉันต้องบอกแกหรือไง ถ้าไม่จำเป็นอ่ะฉันไม่มาหรอก ค่าเช่า เมื่อไหร่ จะจ่ายสักที ฮะ
เออ คุณอาร์ตคะเห็นแกที่พวกเราเช่ากันมานานเถอะนะคะ ฉันขอพัดไปก่อนได้ไหมคะ ถ้าพวกเรามีเมื่อไหร่จะรีบหามาจ่ายแน่นอนค่ะ
ใช่ครับคุณอาร์ตพวกเราขอเวลาอีกสักหน่อยนะครับแล้วพวกเราจะเอามาจ่ายคุณอาร์ตแน่นอนครับขอร้องเถอะนะครับ
แฟนแกตัวหอมดีนี่หว่า โอเค เห็นแกที่แกเช่าร้านฉันมานานนะให้เวลาแกแค่ห้าวัน ห้าวัน ถ้าไม่หามาจ่าย เก็บข้าวของ แล้วออกไปซะ แล้วอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณอาร์ตพวกเราจะรีบหามาจ่ายแน่นอนค่ะ
สุดให้ช่ำปอด
โอ้ยแล้วแบบเนี้ยจะทำไงต่อเนี่ยเราสองคนไม่มีเงินแล้วนะเพราะว่าคุณมัวแต่เอาตังค์ไปเลี้ยงข้าวพวกพี่ๆน้องๆของคุณนั่นแหละ จะเอาไงต่อละทีนี้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
เป็นพี่น้องกันไม่ใช่ไงก็ไปยืมเงินพวกนั้นมาสิ
อืม เดี๋ยว ฉันจะลองดูแล้วกัน ฮัลโหลเฟอร์ พอดีว่า ฉันมีเรื่องด่วนนิดหน่อยอะฉันขอยืมเงินเธอหน่อยได้ไหม
โอ๊ยแกยืมเงินอะไรไม่มีหรอกนะช่วงเนี้ยใครๆเขาก็ลำบากเหมือนกันนั่นแหละเนยทีหลังถ้าจะโทรมายืมเงินอ่ะก็ไม่ต้องโทรมาอีกนะเว้ย
เฟอร์เดี๋ยวก่อนสิเฟอร์ ฮัลโหลพี่ส้ม พอดีว่า ฉันมีเรื่องใช้เงินด่วนนิดหน่อยอ่ะฉันขอยืม เอ่อ ฮัลโหลฮัลโหลพี่ส้ม
เป็นไงบ้างเพื่อนคุณพวกนั้นน่ะให้คุณยืมเงินไหมล่ะ กูว่าแล้วไง
ช่างมันเถอะเฮด ในเมื่อมันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ เราก็คงต้องย้ายออกจากที่นี่แล้วล่ะ
โถ่เว้ย
เนย เนยจริงด้วยอะ
ฮาวเยลลี่มาได้ไงเนี่ย
พอดีว่าฉันแวะมาทำธุระแถวเนี้ยก็เลยแวะมาหาเธอ อ้าว แล้วนี่ทำไมถึงเซ็งร้านอะเธอรักร้านนี้มากไม่ใช่หรอ
อืม พอดีว่า เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอ่ะ ฉันก็เลย ตัดสินใจเซ้งร้านนี้ ว่าจะไปหางานรับจ้างทำทั่วไปอ่ะ พอพอไม่พูดเรื่องนี้กันดีกว่าแกอุตส่าห์มาหาฉันทั้งทีอ่ะอยากกินอะไรแกสั่งให้เต็มที่เลยนะ ลองชิมอาหารร้านฉันดูปะ เข้าไปข้างในกันเถอะ
อืม
เฮด คุณดูสิว่าใครมาหา
เอ้าเยลลี่ เพื่อนสนิทสมัยเรียนของคุณนี่
ใช่เดี๋ยวคุณอะไปทำอาหารให้เยลลี่กินหน่อยนะ เอาอร่อยอร่อยเลยนะเฮดเยลลี่อะเขาชอบหมูผัดพริกเกลือแล้วก็ต้มแซ่บเอาแซ่บๆเลยนะ
คิดจะมาขอกินฟรีอีกแล้วล่ะสิท่าพวกคนเห็นแก่กิน
เยลลี่จะไปสนใจเฮดเขาเลยนะเฮดเขาเป็นแบบนี้แหละ ไปไปนั่งกันเถอะ เฮดช่วยวางให้มันเบาๆหน่อยได้ไหมคุณไม่เห็นเหรอว่ามันเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย
เนย ไม่เป็นไรหรอก
ขอโทษแล้วกัน
นี่เฮดผ้าสกปรกขนาดเนี้ยคุณเอามาใช้ได้ยังไงอะแบบเนี้ยเพื่อนฉันจะกินข้าวลงยังไงคุณช่วยบริการให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
ร้านจะปิดอยู่แล้วจะบริการดีไปทำไมผมจะทำแบบเนี้ยใครจะทำไม อยากกินก็กินกินไม่ลงก็ไม่ต้องกินหรือถ้าไม่พอใจก็ออกจากร้านไปเลย
จะมากเกินไปแล้วนะ เชลลี่จะไปสนใจเฮดเขาเลยนะฉันว่า กินข้าวต่อกันดีกว่า นี่ ชิมอันนี้นะ อร่อยมากเลย
เนย แกก็เปิดร้านนี้มาตั้งนานแล้วนะ ทำไมถึงคิดจะเซ้งร้านอะ
แรกๆมันก็ดีอยู่แหละ แต่สองปีหลังมาเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีแล้วก็บวกกับ เพื่อนๆฉันมากินแล้วจ่ายเงินบ้างไม่จ่ายเงินบ้างขอลดค่าอาหารฉันบ้าง ลงบิลไว้บ้าง ฉันเองก็ไม่กล้าทวงหรอก ส่วนตอนเนี้ย แม้แต่ค่าเช่าร้านฉันยังไม่มีเงินจ่ายเลย
เนย ฉันเข้าใจเธอนะ เพราะตอนที่ฉันลำบากเนี่ยก็มีเธอนี่แหละที่คอยยื่นมือช่วยเหลือฉัน เพื่อนแท้จะต้องไม่เอาเปรียบกันเด็ดขาดแล้วเมื่อไหร่นะที่เพื่อนเรากำลังลำบากหรือว่ากำลังเดือดร้อน ฉันก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างแล้วก็พร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือ แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าเพื่อนแท้จริงปะ
อืม ขอบใจแกนะ ที่เข้าใจฉันอะ มา กินข้าวกันต่อดีกว่าอาหารเย็นหมดแล้วเนี่ย
อิ่มมากเลยอาหารร้านแกเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลย อืมฉันต้องขอตัวกลับก่อนนะ เอ้ย ฉันเอาน้ำพริกมาฝากแกด้วยอ่ะ นี่ฉันทำเองเลยนะฉันรู้ว่าแกชอบฉันตั้งใจทำมากเลยนะ
แกเนี่ยรู้ใจฉันตลอดเลยนะ
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ แกไม่ต้องไปส่งฉันก็ได้ฉันไปละ
เป็นเพื่อนภาษาอะไรอาหารมื้อนึงก็ต้องสองสามร้อยแต่นี่เอาแค่น้ำพริกมาให้เนี่ยนะ
พอสักทีเถอะเฮด
ทำไม ก็ผมจะพูดแบบเนี้ย เพื่อนคุณมันก็เหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละ
เนยเพื่อนรัก เรื่องเธอฉันรู้หมดแล้วแหละ แถวบ้านฉันเขาลือกันให้ทั่วเลย ว่าเธอขอยืมเงินคนนั้นที คนนี้ที ฉันรู้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เธอลำบาก ที่ผ่านมาฉันทำสวน ขายผัก ขายผลไม้ ได้เงินมานิดๆหน่อยๆ ถึงแม้จะไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่ก็หวังว่าเงินก้อนนี้จะช่วยให้เธอผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ในบัตรมีเงินอยู่หนึ่งแสนบาท รหัสฉันจดไว้ข้างหลังให้แล้วนะ เธอจำเอาไว้นะเนย ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเธอ ฉันจะคอยอยู่ข้างๆเธอ จะคอยผลักดันและ support เธอตลอดไปนะ
เพื่อนภาษาอะไรน่ะเหรอ แบบนี้แหละ ที่เขาเรียกว่าเพื่อนแท้